ก่อนอื่นที่จะทำการพ่นนะครับทุกคน เพื่อนๆจะต้อง ทำความสะอาดมันนะครับ ผมใช้กระดาษทรายขัดนะ เริ่มจากเบอร์ 320 แล้วก็ไล่ความละเอียดลงมาเรื่อยๆนะเป็น 800 แล้วก็เบอร์ 1000 นะ เบอร์ 1000 ขัด เมื่อเราขัดแล้วมันก็จะออกมา เนี่ยฮะขุ่นมัวแบบนี้เลยแต่ความสะอาดมันจะสะอาดมากคราบเหลืองๆรอยแตกมันก็จะหายไป นี่คือด้านที่ผมขัดไว้รอนะครับยังไม่ได้พ่น ส่วนด้านนี้เป็นด้านที่ใช้ นิปปอนเพนท์ไพแล็ก 1000 เคลียร์ตัวนี้พ่นนะ นี่ครับ มันจะออกมาใส คราบเหลืองทุกอย่างที่เราขัดออกไปแล้ว ก็จะไม่มีอยู่ ก็จะเหลือแต่รอยเคลียร์เคลือบที่เราเคลือบไว้เนี่ย โอ้โห วิธีนี้ใช้ได้ดีครับ การันตีเลยแนะนำเพื่อนๆไปทำเลยครับไม่ต้องซื้อโคมใหม่ไม่ต้องเบิกใหม่นะครับ กระป๋องนี้80 บาท กระดาษทรายกระดาษกาวอีก6 บาท กระดาษทรายอีก30 บาท ดูกันชัดๆครับนี่คือด้านที่ยังไม่ได้พ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเหมือนกัน ด้วยเจ้าสเปรย์ กระป๋องนี้ครับ งบ100 บาท เราก็จะได้ไฟใหม่ สวยๆเลย ให้ชมข้างนี้ไปก่อน เปรียบเทียบให้ดูแล้วกันครับนี่คือด้านที่ใสครับ ที่ทำแล้วนะครับ กับที่ยังไม่ทำครับ โอเคฮะเดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งกันต่อ เรามาติดตามชมไปด้วยกันว่ามันจะหล่อมันจะสวย ออกมาดูดีขนาดไหนกับงาน DIY ครั้งนี้ครับ เรามาทำกันอีกหนึ่งข้างแล้วกันครับ หลังจากที่ติดเทปกาว ติดกระดาษกันเลอะเรียบร้อยแล้วก็มาลุยกันต่อเลย รอบแรกก็พ่นบางๆครับ รอบสองก็เพิ่มขึ้น แล้วก็เราจะอัดกันถึง3รอบนะรอบที่3ก็เป็นรอบสุดท้าย พ่นก็ทั่วไปเลยครับ พ่นบางๆไว้ก่อนนะ ลมย้อน รอบแรกครับ แค่พ่นรอบแรกนะก็ดูใสดูใหม่เลยครับ ส่วนนี้คือลงไป3รอบแล้วครับ โดนเพื่อนล้อครับว่าไฟเหลือง ฟันเหลือง รถอะไรฟันเหลือง ฟันไม่แปลงเราก็เลยต้องมาทำการแก้ไขครับ ทำแล้วนะเพื่อนเลิกล้อได้แล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปจัดการอีก พ่นให้เรียบร้อย เรามาดูตอนเสร็จกันเลย นี่คือหลังจากพ่นไปเรียบร้อยทั้งสองข้างครับ ทุกคน เดี๋ยวแกะกระดาษออกให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาชมตอนแกะกระดาษกาวออกกันดีกว่าว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ นี่เลย เป็นยังไงครับ ไฟผม เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงนะฮะ เหลืองขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะแนบให้ดู รถเราก็จะกลับมาใช้อะไรเหมือนเดิมนะครับ ดีกว่าไฟเหลืองเยอะนะครับ ปิดฝากระโปรงดูความรอเหลาก่อน คันนี้ยังเดิมๆนะฮะ มีรีแมปหน่อยหนึ่ง <laughs> แห้งๆเดิมๆเดี๋ยวไปดูเป็นไงครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้คิดค้นวิธีซ่อม DIY ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ไปแล้วฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ จะเอาอะไรมาซ่อม อย่าลืมติดตามกันด้วยครับ